สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวบุรีรัมย์ขอเสียงบุรีรัมย์หน่อยเลย ขอขอบคุณคุณเนวินชิดชอบและเจ้าหน้าที่ของสนามทุกท่านที่อำนวยความสะดวกนะคะกับสนามที่เขาบอกว่าเป็นสนามที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดใน Southeast Asia ต้องภูมิใจแทนคนบุรีรัมย์ด้วยนะคะและก็ที่สำคัญกับวันนี้เราก็มีสปอนเซอร์รายใหญ่หลากหลายเจ้านะคะถึง 19 ด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นรถสโตนยางคุณภาพสูงจากประเทศเกาหลีแล้วแม็กซ์คอสมิกและนายานิตยสาร Truck Secret รถอีซูซุเม้งการยางล้อแม็กเคซีวิลและยาง Triac High Performance Radius กูเตนบอสค่ะกูเตนการันตีบอสแท้ชัวร์กล่อง อิเล็กทรอนิกส์ดีฟาสโชค YSS YSS เหนือกว่าหนึบอันนี้แค่ 9 ยังต่อด้วยนะคะ10 กล่องอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ 4 Speed เร็วแรงประหยัดคุ้ม Drag Diesel Thailand ค่ะ Hoosier Racing Tire น้ำมันเครื่องพูซ่า โช้ค Aztec Force ความนุ่มนวลที่แข็งแกร่ง BRC อีกระดับของคัสซิ่ง ECU Shop กล่องอัจฉริยะเพิ่มสมรรถนะให้รถคุณ และก็ยังมี Alpha Tech คุ้มทนแรงไม่แพงอย่างที่คิดมอนซ่าคาร์บอนเรื่องคาร์บอนต้องมอนซ่าช็อปและสุดท้ายค่ะต้องขอขอบคุณบางมดเลสซิ่งขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์ของเราทั้ง 19 เจ้าทำให้เรามาเจอกันในวันนี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้มีอะไรมาแนะนำมาฝากมาบอกกล่าวกับชาวบุรีรัมย์แล้วก็พี่พ่อแม่พี่น้องสายเลือดดีเซลกันบ้าง
กูเทนบอสนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่ สำหรับกระบะโดยตรงก็คือมีแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่บอสที่ตอนนี้นิยมเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็ มีคอนติกนี่รถแข่งต้องใช้นะครับ เพิ่มแรงดันครับแท้หัวฉีดบอสมีหมดครับ ตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์บอสก็ จะถ้าเป็นกูเทนบอสเนี่ยก็คือกูเทนบอสของแท้ชัวร์ๆครับการันตีครับ 100%ครับ
การันตีเลย นะคะ ขอบคุณคุณเตนบอสด้วยนะคะ ต่อกันเลยค่ะอีกหนึ่งสปอนเซอร์ใจดีของเราและก็อยู่กับเรามานานด้วยนะคะคอสมิสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรมาแนะนำอุ้ยทำไม เขาต่างกันดิฉันอย่างนี้เขาดูสวยหวานเรียบร้อยแล้วหันมาทางนี้นี่อีมานจะชัดมีอะไรมาฝากมีอะไรมาแนะนำชาวบุรีรัมย์จ้าเชิญเลยจ้ะ
ก็วันนี้นะคะสำหรับบริษัท PP ของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะได้ล้อแม็กนะคะ
ค่ะ
คุณภาพดีแบบนี้ก็สามารถซื้อกับเราได้เลยนะคะ ทั่วประเทศสาขาทั่วประเทศเลย แล้วก็รวมไปถึงที่สำหรับจังหวัดที่มีช็อป PP ของเราเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มี 4 แบรนด์ด้วยกันนะคะ Forge นะคะ
ค่ะ
Cosmic ค่ะนะคะ แล้วก็ Valenza แล้วก็ Naya นั่นเองค่ะ
นะคะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษหรือเปล่าสำหรับชาวบุรีรัมย์ที่เขาสนใจ
ของแจกดีกว่า มีของมาแจกดีกว่า
โอ้ โอเค
<laughs> เอาคำถามง่ายๆเลยนะคะว่าพีพีของเราวันนี้จากบูธกิจกรรมมีล้อแม็ก แบรนด์อะไรบ้าง เป็นเสื้อนะคะสวยๆจากเราแล้วก็รวมไปถึงหมวกด้วย
เสื้อ สองอันเลยเหรอแจกคู่เลยเหรอ หรือว่าแจกทีละอันทีละอันก่อนเนาะเอาเสื้อก่อนแล้วกัน
ทีละอันค่ะทีละการเอาเสื้อก่อน
คอสมิกอันดับหนึ่งอันดับแรกเลยก็คือคอสมิก
คอสมิกค่ะ
อย่างที่สอง
นาย่า
นายา
โอเค ถูกค่ะ เดี๋ยวเราแจกเสื้อสวยๆไปเลยเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ
เราให้คุณพี่ได้มีความสุขกับการจินตนาการนะคะ อยู่ในโลกของจินตนาการกันตอนนี้ไกลๆแล้วอ้าวทิ้งท้ายเลยสาวๆมีอะไรอยากจะฝากบ้าง
ค่ะ ก็ ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับบริษัทพีพีของเราถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจล้อแม็กวันนี้มาที่บูธกิจกรรมของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ร่วมถ่ายภาพกับพวกเราสองคนอีกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อถ่ายรูปกับน้องๆได้ด้วยนะคะอยากถ่ายรูปค่ะกับสาวๆอยากถ่ายรูปกับล้อที่มีคุณภาพเชิญได้เลยนะคะที่คอสมิกและนายาขอบคุณค่ะเย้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 
ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ